ครับสวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับ พาน้องๆเดินทานหญ้านะครับไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้เวลาทานน้ำครับแม่ๆครับทานน้ำนะครับ พาน้องมากินน้ำนะครับตอนนี้ก็สีดอคำของเรานะครับก็กินน้ำอยู่นะครับ นี่ดูดนะครับ <laughs> รอบัวเงินก่อนนะครับรอบัวเงินนะครับเดี๋ยวก็จะพาน้องไปเล่นน้ำนะครับ อาบน้ำนะครับอาบน้ำสัก นิดนึงนะครับ กินไปเรื่อยๆลูกกินไปเรื่อยๆ ก็สระน้ำนะครับก็จะห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรนะครับแม่ๆครับสระน้ำนะครับ เพราะว่า บ่อนี้ก็จะให้น้องทานนะครับเอ้บ่อนี้จะให้น้องเอาไว้กินนะครับบ่อนู้นจะเป็น เอาให้น้องเล่นนะครับเพราะว่าถ้าเอาน้องลงเล่นแล้วน้องจะไม่กินนะครับน้ำนะครับ ก็ต้องแยกบ่อนะครับบ่อนี้เอาไว้ให้น้องกินนะครับบ่อนู้นก็จะไว้เล่นครับ บ่อนู้นก็จะขุ่นๆนิดนึงนะครับแม่ๆครับขุ่นนิดนึงนะครับเพราะว่าลงเอาให้น้องเล่นเล่นทุกวันครับลงเล่นทุกวันนะครับ บัวเงินก็มาแล้วนะครับบัวเงินนะครับ มาวะบัวเงิน มากินน้ำเร็วเราจะได้ลงเล่นน้ำ ไปเดี๋ยวไปก่อนน้องบัวเงินเลยไป บรรยากาศดีนะครับแม่ๆครับบรรยากาศดีนะครับ ดีแต่ดูค่อนข้างแล้วน่าจะฝนตกนะครับน่าจะฝนตก ตรงนี้จะเป็นสระ ของหลวงนะครับแม่ๆครับของหลวง จะเป็นสามพักนะครับ ตรงนี้ก็น้ำจะออกแดงๆนิดนึงนะครับข้างหน้านี้ก็จะน้ำขุ่นนะครับเพราะว่าน้องเล่นนะครับเลยไปข้างหน้านู้นนะครับแม่มันจะเป็นน้ำเป็นสีฟ้าเลยนะครับน้ำสวยนะครับมองเห็น มองเห็น ลูกน้ำมองเห็นปลานะครับฝั่งนู้นนะครับ ข้างบนนู้นนะครับเดี๋ยว มีโอกาสว่างๆนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะพาไปไปชมนะครับก็จะมีหลายบ่อหลายสระเลยครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ ตรง ที่เอาไว้ให้ช้างเล่นน้ำนะครับก็จะเยอะนะครับ อ่ะลงไปลงไป ลงไปเลย เดี๋ยวพ่อควานขออนุญาตนะครับลงไปตั้งกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่คำลงไปก่อนน้องนะครับ น้องกำลังเดินมานะครับ ครับลง เฮ้ยตรัง ไป
ยับลงมั้ย
จับหัวลง แม่ง ว่าแต่สิไปต้องน้ำตกจะได้มาเฮา ขึ้นมา ว่าจะไม่ให้เปียกนะครับ มือท้ายเปียกจนได้นะครับ เอานี่ เออเบ็ดบัดอะไร
โอ้
แล้วเงือบโจรเฮ้ยไม่เอ้ย
จิตไรเราตะแคร่ท่านจิตตะแคร่เราตะแคร่เลย
เฮ้ย
มาเจิมตะแคร่เด้อเรา
นี่ไม่แตรงใบบัดแตรง เอา นี่วะเม็ดเม็ดสลักนี่วะ เอา
เออ
นู่ตรงนู่
เก็บมาเก็บบุกยก เก็บ ยกเก็บ
โอ้
ยกเก็บเก็บ เก็บ เก็บมาเก็บ
สบารั่วบ่
เก็บเอ็น เก็บมาเบิ่งเก็บมาเก็บ เก็บ เก็บ บุญเก็บเบิ่ง เก็บ
เฮ้ยนะ
ยกเก็บ เก็บ เก็บ ยกเก็บ เก็บแล้วเก็บ ไปบัตรเพียฟ้าสว่างนางช่วย แอบลง
เดี๋ยว ไปมาสวาหาดีกว่า
แอบลง
ไปจองกันนี่ ครับมึง
ไม่ตัวตรอด้วยตัวตรอ มุดลง มุด มุด อับลง มุดลง มุด เออ
รกเนกวิคลัง สเรตัวสเรติปรกเนก
อ๋อ
เจ็บลง เจ็บลงเจ็บเจ็บมั้ย
รุ่น รุ่น
เฮ้ย
สอง เย็บ
ลง เฮ้ยบิน
มวย อ่า ตั้งบนทุบบน บน
โอ้ย
บนมาเอา
เฮ้ยมาถอย
ทุ่ม บน เอา เอา นิ่ง
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บบนสูง บนสูง
กราฟินับเลย
เจ็บบนสูง
เนี่ยยายแม่กูไปสร้าง
แม่นบ่ เอาตนับเลือดตนับอัน โยนมาทุบบนทุ่งโอ้ไปจัดไปติกลากัน ล้างก่อนล้างก่อนล้างเกลือก่อน ยกล้างก่อน เล่น ล้าง
ชิดไป
ล้าง
ตามลง ตาม
ล้างก่อนล้าง
ตามลงดิ อ่า
ยกล้าง
เอา
ล้างก่อนเร็วล้างมา เดินยก เออยกล้างมา
ครับก็เสร็จแล้วนะครับเล่นน้ำนะครับตอนนี้ก็มีดพ่อควานหายนะครับเดี๋ยวพ่อควานต้องมางมนะครับงมหามีดนะครับมีดหายนะครับ
เอา
นะพ่อควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ช่องไผ่สีดอคำด้วยนะครับสวัสดีครับ